อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
อังกฤษยังไงครับ
อเมริกาค่ะ
เอออเมริกาโทษจ้าผิด
ก็จริงปูในช่วงปีใหม่ปูถือโอกาสไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนปูทำงานที่นู่น ก็สนุกดีค่ะอากาศดี
ไปกี่วันครับ
สวีทไหมคะ ก็ ทำสวีทกับใครอะ
อ่าไปกับใครอ่ะทีนี้ไปกับใคร
ก็ตามที่เห็นในรูปอะค่ะ แต่ว่าปูก็ขอพูดถึงคนคนนี้น้อยที่สุดเพราะปูรู้ว่าการที่ปูอยู่จุดเนี้ยปูสามารถพูดเครดิตคนให้เขาดูดีได้หรือ discredit คนนี้ดูไม่ดีได้ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิงแล้วปูค่อนข้างเกรงใจที่จะพูดถึงตัวเขา แต่ เมื่อก่อนเขา25 26อะปูไม่ได้รู้จักเขาอันนี้ปูพูดไม่ได้ ตอนนี้เขา30แล้ว การงานเขาชัดเจน
อืม
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้
ครับ
ก็ถ้าสรุปง่ายๆอะปูว่าพี่เขาก็เป็นพี่และที่ปรึกษาที่ดีของปูนะคะ คนเรารู้จักกันคบกันแล้วพากันไปทางที่ดี
ใช้คำเรียกตอนนี้ว่าอะไรแล้ว
เป็นพี่กับที่ปรึกษาดีกว่าค่ะ คือเขา รู้จักกันแล้วพากันไปทางที่ดีทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แนะนำเราในสิ่งดีๆ มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอคะ
แต่ไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวด้วยกับพี่โน้ตใช่ไหม
ก็ตามที่เห็นนะคะ
เห็นก่อนหน้านี้เราอาจจะแบบไม่กล้าแท็กแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราเหมือนแท็ก
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เออแท็กให้ตลอด
อ๋อปูก็เห็นว่าอินสตาแกรมมันเป็นอะไรปกติเขาก็เล่น เราก็เล่นปูไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ก็
ถ้า
เล่นค่ะ
เหมือนเราเปิดตัวเหมือนเราเปิดมาก
ถ้าคนจะมองว่าเป็นแฟนกันนี้ได้ไหมฮะ
อ๋อไม่อย่าเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะปูไม่ได้เปิดนะคะ ตอนนี้ปูเพียงแต่ว่าก็ตอบคำถามตามประเด็น
ค่ะ
ค่ะ คนเยอะเหลือเกิน แล้วเราก็ไม่ค่อยถนัดด้านเนี้ยค่ะ
คิดไหมว่าพอเราแท็กปุ๊บเนี่ยต้องเป็นปัญหาแน่นอน
อ๋อเวลาปูทำอะไรอย่างที่บอกเวลาคนเขียนว่าปิดไม่ได้มีไม่มีหนูไม่ได้หนูลงรูปก็แสดงว่าหนูก็ไม่ได้กะจะอะไรอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
ปูติดอะไรอยู่เอ่ยทำไมถึงไม่ใช้คำว่าแฟนสักทีอะคะปู
ปูว่าตอนเนี้ย มันคือโอกาสในหน้าที่การงานของปู ปูอยากจะทำงาน แล้วเขา การงานของเขาก็ชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้เลย มันก็ไม่ถูกหรือแฟร์ที่ปูจะพูดถึงเขาในสื่อ ปูก็ค่อนข้างเกรงใจ
เขาก็โอเค
หนูว่าเขาก็โอเคนะคะเพราะหนูก็อย่างที่บอกหนูก็พูดที่น้อยที่สุดแต่หนูก็ไม่ได้มานั่งโกหก
แต่ถือว่าสนิทที่สุดนะเวลานี้
เขาก็เป็นเพื่อนกับที่ปรึกษาที่ดีค่ะ
เขา happy ไหมคะกับที่เราแบบอาจจะแบบยังไม่ค่อยอยากพูดอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเป็นใครก็ happy มั้งคะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานในด้านนี้ มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะพูดถึง จริงๆข่าวเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยปูก็ค่อนข้างพยายามหลีกเลี่ยง นอกจากมันต้องตอบจริงๆ
ปูคะที่ไปอเมริกาด้วยกันนี่ไปกันสองคนเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆก็มีเพื่อนค่ะ
ทริปนี้ไปทำอะไรกันบ้างคะ
โอ้ยทริปนี้หนูได้เจอจริงๆเพื่อนหนูเป็นเพื่อนสมัยเรียนเขาเรียนต่อที่นู่นแล้วเขาเรียนจบแล้วเขาก็ทำงาน ไม่ได้เจอกันมา4 ปีแล้วค่ะ ก็เที่ยวลันลากินข้าวอะไรเงี้ยปูเป็นคนชอบกินพี่เขาเป็นคนชอบกินเราก็ทริปกิน
มีอะไรเซอร์ไพรส์กันและกันบ้างไหมครับ
มีอะไรพิเศษมีไหม
อ่า
ไม่ค่ะเพราะว่าแค่ได้พักผ่อนก็ดีแล้วค่ะ
ให้ กลัวคนจะมองว่าเอ๊ะไปด้วยกันสองคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ปูไม่ค่อยจริงๆปูไม่ค่อยได้กินอะไรมากค่ะปูก็ตอบตามที่มันเป็นนะคะแต่ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากเพราะมันก็ไม่ควรนะคะ
นอกจากพี่โน้ตเรายังมีแบบคุยกับคนอื่น
ไม่ค่ะหนูไม่ได้อ๋อหนูต้องพูดว่าหนูไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาคุยนะคะจริงๆหนูมีเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้หนูก็ขอโฟกัสกับเรื่องงานอย่างที่พูดตลอดเราก็ยังคงตรงนี้เหมือนเดิม
พี่โน่นี่ถือว่าเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดในตอนนี้ใช่ไหมคะปู
หนูก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็โอเคเขาเป็นพี่ที่สนิทก็ได้ค่ะ
อ่า อ่า
เราให้ฟัง
ปีแล้วคะประมาณกี่ปีแล้ว หลายปีแล้วเนาะ
หนูว่าพี่ก็น่าจะรู้กันแหละพี่ backtrack ไปดูเอง
อ่า
<laughs> แต่ว่าเรื่องสถานะอย่างที่บอกพี่ก็ติดตามอินสตาแกรมหนูไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวพี่ก็รู้
แต่เหมือนแบบว่าที่บ้านเขาเราก็ที่บ้านเขาก็ค่อนข้างจะปลื้มเราพอสมควร
เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเนาะไปก่อน
แต่มันมีข่าวว่าเราเข้าออกนอกบ้านเข้าออกบ้านเขาบ่อยมากปูจริงไหมครับ
คนที่เขาไว้ใจให้ถ่ายลงถ่ายรูปให้บ่อย
เออ
งานเข้าเลยเรา
อ่า
ก็ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ปล่อย
ไปแวะไปเที่ยวไปกินข้าวหรือว่าไงครับ
ไม่ค่อยได้ไปนะคะ
ทางบ้านเราล่ะคะเขาได้มา
อยากจะลงตัวคนละ
เยี่ยมเยียนบ้านเราบ้างไหมคะ
อ่า
เพื่อนหนูก็เคยเจอพ่อแม่หนูทุกคนค่ะ
อืม
ช่วงหลังจริงๆหนูก็พยายามรวมเวลาแบบถ้าเกิดมีเวลาก็เจอทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่ได้เจอเขาครบกันทีเดียว
แปลว่าเขาไปไหว้แล้วเรียบร้อย
ก็รู้จักมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
พ่อแม่ไฟเขียว
เขาเป็นแค่เพื่อนขอเวลาก่อน
แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับสำหรับเพื่อนคนนี้
เลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างสำหรับเพื่อนคนนี้
สำหรับเพื่อนคนนี้พ่อแม่ว่าไงบ้าง
เขาเป็นคนที่ดีค่ะถ้าหนูพูดน้อยที่สุดหนูพูดสรุปว่าเขาเป็นคนที่ดีจริงๆพี่ไม่ค่อยพี่ยังไม่ค่อยได้รู้จักเขารู้จักมาก่อนตอนนั้นหนูพูดไม่ได้แต่ตอนนี้หนูพูดได้พี่เขาเป็นคนดี
อ่า อ่า จ้ะ
แต่เขาเคยมีข่าวว่าเจ้าชู้
ครับ
ก็ตั้งแต่พี่เขาเป็นเพื่อนหนูมาทุกคนไม่เคยมีข่าว ก็แสดงว่า
แล้วค่อนข้าง
บางครั้งมันอาจจะเป็นแค่ข่าวเข้าใจไหมครับตัวตนของคนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่อนข้างจะมั่นใจตัวพี่โน้ต
เดี๋ยวว่าอันนี้ออกลงป้องพี่โน้ตได้ปะเนี่ย
ถ้าเกิดเขาทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นนะในเชิงที่เขาปรึกษา
อืม
ให้ปูแบบควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ช่วงหลังพี่เห็นว่าภาพหนู
อืม ไปถามเขาใหม่
เปลี่ยนไป
ไปถามเขาใหม่
ค่อนข้างเงียบ
ไปถามเขาใหม่นะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้
อืม
ว่าเราปกป้องเขาใช่ไหมว่าไม่ได้เจ้าชู้อย่างที่เห็น
เพื่อนหนูทุกคนหนูปกป้องหมดค่ะเรื่องในอดีตหนูไม่ทราบ
อ่า
อ่า
แต่อย่างที่บอกเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิงและหนูก็ไม่มีสิทธิ์จะมาพูดถึงเขา
จ้ะ
โอเค
อ่ะโอเคค่
โอเค
ฝากเขียนชมพี่เขาด้วย
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ